สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปวีสุดา
สวัสดีค่ะ
คนพิพัฒน์กุล
และดิฉันนางสาวปาลินบุญชัยวัฒนาโชติยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิดการประชุมชี้แจงกฎกระทรวง การจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นายจ้าง ลูกจ้าง และผู้เกี่ยวข้อง ได้มีความรู้ความเข้าใจกับหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข ในการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน อีกทั้งเป็นการพัฒนาความรู้ ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ สามารถปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับกฎกระทรวงดังกล่าวได้อย่างถูกต้อง
จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดกิจกรรม Safety Network Meet and Talk รุ่นที่ หนึ่ง ผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้เกิดการพัฒนางานด้านความปลอดภัย และส่งเสริมกลไกการรวมตัว การมีส่วนร่วม รวมทั้งพัฒนาความเข้มแข็งของเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงานภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมกิจกรรม
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมพร้อมรับฟังปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน รวมทั้งให้กำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต หก นครสวรรค์ ทั้งนี้ ผู้อำนวยการกองได้ให้ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายต่อไป
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร พัฒนาจป.เพื่อเป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ ระยะขยายผลรุ่นที่ สาม ณ โรงแรมเดอะแกรนด์ริเวอร์ไซด์ จังหวัดพิษณุโลก โดยการประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ พัฒนารูปแบบแนวทางการดูแลสุขภาวะของวัยทำงานในสถานประกอบกิจการสำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และพัฒนาบุคลากรดังกล่าวให้เป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะอย่างเป็นระบบ และเหมาะสมกับบริบทของแต่ละองค์กร
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา
นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ ให้กับคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงาน ณ โรงแรมน่านกรีนเลควิว รีสอร์ท จังหวัดน่าน โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ที่จำเป็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยให้กับคณะกรรมการและร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงานของกองทุนความปลอดภัย รวมทั้งศึกษาดูงานของบริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัด และศึกษาดูงานวิถีชุมชนจังหวัดน่าน และวิสาหกิจชุมชนชีววิถีบ้านน้ำเขียน จากนั้น
นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการเบื้องต้น สำหรับเจ้าหน้าที่กรม เพื่อรองรับกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหารือแนวทางการตรวจความปลอดภัยในการทำงานเรือประมงทะเล โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานกล่าวรายงาน โดยการจัดประชุมชี้แจงครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้ารับฟังการชี้แจง มีความเข้าใจเกี่ยวกับกฎกระทรวงดังกล่าว รวมถึงแนวทางการตรวจความปลอดภัยในการทำงานเรือประมง ให้ดำเนินการไปในแนวทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องตามกฎหมาย
ท่านผู้ชมคะ หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม ยังเป็นสิ่งจำเป็นต่อการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกท่านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่แออัด เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน